ร้านนวดแล้วพี่น้องบ่แม่นร้านขายส้มตำค่ะ สับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีมะนาวมะขามเปียกแล้วก็ มะเขือเทศนะบักบักนาวนี่สิบีบใส่แล้วพี่น้องบ่ใส่เปลือกเพราะว่า มันขมเพราะว่าเอาใส่กล่องไว้นะ มันจะโดนนะพี่น้อง ใส่แต่น้ำนะคะเปรี้ยวแน่นอนค่ะ จะเทลงเลยค่ะหั่นเลยนะคะมะเขือเทศมะเขือเทศเนี่ยมาแต่สวนตั้งแต่ผลพี่น้องนี่ก็จะผงนัวนะคะผงนัว ออกกันสากกันเลย สากกันใหญ่เทเลยอ่ะผงนัวสักครึ่งช้อนนะ ครึ่งช้อนกว่าๆนะ น้ำปลาร้าคุณผู้หญิง ใส่เข้าไป น้ำปลาตราปลาหมึก พูดได้แล้ว น้ำตาลก็ใส่ไปแล้วพี่น้องตัดน้ำตาลนิดนึงบัดมาบัดนี้ซั่วบัดนี้ กระเด็นใส่เสื้อนะคะ เอาสากออกนะพี่น้องก็เห็นเขาเจ้าตำสากกระเทอเลยอยู่มันอังสินะเวลาเอาใส่ เอาใส่โอ้ได้เยอะนะเนี่ย ต้องเอามือหยุมเลยค่ะเอามือหยุมเลยค่ะ อืม เอามาแต่บ้านพร้อม ฮือฮือเอามาแต่บ้าน <coughs> เอามือหยุมเลยนะคะเนี่ยมือหยุมเนี่ยมือน้อยๆเนี่ยหยุมเข้าไปเลยค่ะ ตำแล้วก็ใส่กล่องพี่น้อง มาบัด อืม เลิกกัน เลิกกันกิจเลิกกันทำงานนวดไปเปิดกิจการตำบักหุ่งบ่พี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บเด้พี่น้องแต่ว่าโอ้ข่อยเน้นส้มพี่น้อง มักกินส้มค่ะพี่น้องส้มแล้วนัว น้ำลายไหล เราต้องตัดน้ำตาลนิดหนึ่งเพราะว่าเจ้านายรับประทานด้วยค่ะ ขยันหลายก็เมื่อยหลายเด้อพี่น้องลูกข้อยก็ ก็เฮ็ดไปซั่นล่ะอุตส่าห์ว่างก็เฮ็ดมันมีลูกค้าแล้วไผบ่เฮ็ดเดะ วางมือทันทีอู้แต่แซ่บแฮงพี่น้องอื้อน้ำลายไหลคนหนึ่งข้าวเหนียวมากับต้มไข่มาพี่น้อง ว่าสิทอดปลาหมึกสัญญาณมันเหม็นบ้าน โอ้ อืม คิดฮอดน้องพี่ตุ่นพี่กิ๊บเด้อบัด รอบเดียวจบไหมคะ ซิมเบิ่งบัดพี่น้องซิมเบิ่งค่ะ ดู ดูพี่น้องดูแต่แซ่บบ่ น่าอร่อยไหมคะ บ่ค่อยเรียบร้อยปานใดเด้อพี่น้องซิมเบิ่งดู ใช้มือเลยใช่ไหมคะเนี่ย ใช้มือแล้วพี่น้องเพราะว่าช้อนเราต้องได้กวด อืม ใส่มือเลยนะพี่น้อง โอ้แต่แซ่บแฮง อืม รอบเดียวจบ เทเลยค่ะ เทเลยค่ะ อืมแซ่บแฮงพี่น้อง สิบ่กินข้าวเบิดเป็นกระติบพุ่นบ่มื้อนี้ เดี๋ยวขอกวดใหม่ เสร็จแล้วค่ะ เฮียสะเฮียซะ อืม